หลวงปู่มั่นออกจาริกไปกับพระป่าด้วยกันจำนวนหนึ่ง ออกเยี่ยมเยียนญาติโยมและลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่อีสานตอนเหนือ และได้เลือกที่พำนักอยู่ที่วัดป่าเก่าๆวัดหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านนิมนต์ท่านให้พักอยู่บนกุฏิไม้ ส่วนพระลูกศิษย์ก็หาพื้นที่ปักกลดอยู่รอบๆ หลวงปู่ใช้กุฏิไม้หลังนั้นเป็นที่เจริญสติภาวนาหลายคืน จนคืนหนึ่ง จิตของหลวงปู่ได้สัมผัสกับดวงวิญญาณสัมภเวสีตนหนึ่ง จิตของสัมภเวสีตนนั้นยังเป็นจิตเพิ่งตายใหม่ๆ ท่านเห็นว่ามาวนเวียนอยู่แถวๆนั้นหลายคืนแล้ว จึงเรียกให้มาคุยด้วย วิญญาณปรากฏกายออกมา หลวงปู่ถามว่า มาจากไหน วิญญาณตนนั้นกราบท่าน มีหน้าตาเศร้าหมอง น้ำตาไหลอาบแก้ม บอกว่า ตัวกระผมนี้รู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะมาขอฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ให้ได้ เที่ยวออกเสาะแสวงหาหลวงปู่มานานแสนนาน เมื่อทราบข่าวว่าหลวงปู่มาอยู่ที่นี่ จึงรีบเดินทางมาเพื่อจะกราบท่าน แต่เหมือนมีกรรมยังไม่ได้ทำตามปณิธาน ระหว่างเดินทางก็ตายในป่าเสียก่อนด้วยไข้ป่า จึงต้องมาเป็นสัมภเวสีเช่นนี้ เมื่อหลวงปู่ได้ฟังก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นและศรัทธาอันแรงกล้าของวิญญาณตนนั้น ท่านจึงถามไปว่า ตายมากี่วันแล้ว3 วันครับ วิญญาณตอบ งั้นโยมยังเหลือเวลาอีก7 วัน ก่อนที่เขาจะมารับตัวไป อาตมาจะสอนการภาวนาให้ จงตั้งใจให้มากนะ เพราะเวลาของโยมเหลือน้อยเต็มทีแล้ว จงมาหาอาตมาในเวลานี้ของทุกวัน วิญญาณดีใจเป็นอย่างยิ่ง เขาเพียรมาหาหลวงปู่ทุกคืน ซึ่งหลวงปู่ก็สอนหลักธรรมและคำภาวนาให้แก่เขาทุกคืน จนเวลาล่วงเข้าคืนสุดท้าย หลวงปู่มั่นไม่เห็นเขามาหาท่านเหมือนเดิม จึงกำหนดจิตดู ก็เห็นว่าวิญญาณตนนั้น เพิ่งถูกยมทูตจับตัวไป นำตัวไปนรกเสียแล้ว อะไรกันหนอยังไม่ถึงเวลา ทำไมยมทูตขยันเสียจริง หลวงปู่ท่านจึงบอกลูกศิษย์ว่า วันนี้ท่านจะไม่ออกไปข้างนอก ถ้าเห็นท่านนั่งสมาธิไม่หายใจ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวท่านก็กลับ หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิถอดกายทิพย์ออกไปจากกุฏิ ไปจนถึงทางเข้ายมโลก ท่านเข้าไปลึกขึ้นลึกขึ้น จนได้สัมผัสถึงกลิ่นและเสียงร้องระงม มันเป็นความรู้สึกของความทุกข์เหลือแสนที่ไม่จบสิ้น เป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ จากนรกขุมต่างๆ ที่คนในนั้นกำลังรับโทษอย่างหนัก จิตของหลวงปู่ล่องลอยไปถึงทางเดินลึกลับแห่งหนึ่ง มันเป็นทางเดินอันยาวไกลสุดลูกหูลูกตา ก็พบกลุ่มยมทูตที่กำลังนำพาขบวนวิญญาณเดินไปเพื่อชำระบาป วิญญาณทั้งหลายถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนหน้าตาเศร้าหมอง หลวงปู่เห็นชายคนนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อหลวงปู่เข้าไปใกล้ๆ พวกยมทูตก็ยกอาวุธเข้าหากัน หยุดก่อนสมณะ ท่านเข้ามาทำไม มีธุระอะไรหรือครับ หลวงปู่ยกมือชี้ไปทางสัมภเวสีคนนั้นแล้วพูดว่า อาตมามาที่นี่เพื่อแจ้งเหตุให้ท่านทราบว่า วิญญาณตนนั้นยังเหลือเวลาบนโลกอีก1 วัน ท่านอย่าเพิ่งเอาเขาไปได้หรือไม่ พวกยมทูตทำหน้าขึงขังจริงจัง แล้วตะคอกออกมาว่า ออกไป มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเดี๋ยวนี้ หลวงปู่ตอบกลับไปว่า อาตมาไม่ไป เหล่ายมทูตสีหน้าเหี้ยมเกรียมดุดันมากขึ้น เอาอาวุธออกมาเดินเข้าหาหลวงปู่ ทำท่าจะฟันหลวงปู่ แล้วมีเสียงขึ้นมาว่า หยุดก่อน ทันใดนั้น แผ่นดินในยมโลกก็สั่นไหวอย่างรุนแรง จนเสียงวิญญาณที่กรีดร้องดังระงมเงียบกริบ เกิดประกายลำแสงเหมือนฟ้าผ่าเป็นสิบสิบครั้ง ปรากฏว่าเป็นพญายมราช ตาดุดันน่ากลัว ภายในดวงตามีอำนาจ เขาเดินมาหาหลวงปู่มั่น เขาถามว่า มีเหตุอันใดถึงกับต้องมาถึงยมโลกครับ หลวงปู่ตอบว่า อาตมาต้องการมาตามท่านผู้นี้ ซึ่งเขายังตั้งจิตภาวนาอยู่ และยังเหลือเวลาอยู่บนโลกอีก1 วัน ท่านจับเขามาก่อน ให้เขาได้ภาวนาได้ครบกำหนดก่อนได้ไหมท่านยมราช พญายมราช แต่วันเดียวเองนะครับ หลวงปู่มั่นบอกว่า ก็วันเดียวนั่นแหละ จะแค่วันเดียว ปีเดียว หรืออึดใจเดียวก็ยังอยู่ในช่วงภาวนา ท่านคงลืมไปแล้วล่ะสิว่า เวลาแค่1 วันในยมโลก ก็แทบจะเป็นเวลานับชั่วกัปชั่วกัลป์ของโลกมนุษย์แล้ว ท่านรู้หรือไม่ว่า พระพุทธองค์ท่านบำเพ็ญบารมีมาหลายสิบปี แต่ในชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น จิตของพระองค์วิ่งเข้าสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ ฉะนั้นแล้วอย่าได้ดูถูกอำนาจของเวลาได้ จะให้เวลาเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้ายังมีเวลาอยู่ ก็ควรจะให้เขาไม่ใช่หรือ ท่านเป็นผู้ใหญ่ในนี้มีจิตที่เป็นธรรม ลองพิจารณาดูนะ เมื่อท่านพญายมราชได้ฟังจึงยกมือไหว้หลวงปู่ ตอนเข้าไปถามความท่านพญายมราชได้ความว่า วิญญาณนี้ถูกจับมัดรวมมากับกลุ่มผีป่าเร่ร่อน บังเอิญว่าเป็นทางผ่านป่าเขาพอดีจึงโดนจับมาด้วย หลวงปู่ท่านพิจารณาแล้ว วิญญาณนี้มีกรรมก็จริงแต่ยังมีจิตใจดีอยู่มาก ไม่นานก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อกลับมาโลกมนุษย์ก็ให้ภาวนาทันทีเป็นเวลา1 วัน แล้วก็สอนวิญญาณนั้นทั้งหมดเต็มความรู้ของท่าน ท่านกำชับว่า จงเร่งความเพียร ใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด ถึงไม่ทันการได้มรรคผลนิพพานในชาตินี้ แต่ผลการปฏิบัติจะติดตามเขาไปทุกภพทุกชาติ ไม่สำเร็จชาตินี้ก็สำเร็จในชาติหน้า วิญญาณนั้นจดจำถ้อยคำที่หลวงปู่สอนด้วยความตั้งใจ ยมทูตได้มารับตัววิญญาณนั้นไป วิญญาณนั้นก็ก้มลงกราบ แล้วปวารณาตัวขอรับใช้หลวงปู่ไปทุกภพทุกชาติ และวิญญาณนั้นก็สลายหายไป น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่วิญญาณที่มีจิตแน่วแน่นี้ ช่างมีเวลาเหลือน้อยเหลือเกิน เขาเที่ยวเพียรตามหาหลวงปู่เป็นเวลาหลายสิบปี กว่าจะได้เจอ กลับมีกรรมต้องตายเสียก่อน จึงได้เจอหลวงปู่เพียง7 วันเท่านั้น แต่เป็น7 วันที่มีค่า ทำให้หลวงปู่ต้องไปตามมาจากยมโลก แม้จะเหลือแค่วันเดียว จึงเป็นอุทาหรณ์ที่ดียิ่ง อยากทำอะไรไม่ยอมทำ เมื่อหมดเวลาแล้วต้องเสียใจที่ใช้ชีวิตอย่างไม่คุ้มค่า ชีวิตนี้น้อยนัก อีกไม่นานพวกท่านก็ต้องตาย จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่าที่สุดเถิด รวม 30 คำสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คณะศิษยานุศิษย์ได้มีการรวบรวม 30 คำสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นหัวใจหรือเป็นแก่นสำคัญ ความว่า 1. ปริยัติปฏิบัติ ปฏิเวทจะแยกจากกันไม่ได้ เนื้อหนัง เอ็น กระดูก ต้องอาศัยกันอยู่ฉันใดก็ดี ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทก็อาศัยกันอย่างนั้น สัทธรรม3อย่างนี้จะแยกกันไม่ได้เลย 2. จงพากันมีสติคอยระวังตัว อย่าให้เป็นประเภทใบลานเปล่า เรียนเปล่า และตายทิ้งเปล่า ไม่มีธรรมอันเป็นคุณสมบัติของตัวอย่างแท้จริง ติดตัวบ้างเลย 3. จุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจ การบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลก การบำรุงรักษาตน คือใจ เป็นจุดที่เยี่ยมยอดของโลก คือใจ ควรบำรุงรักษาด้วยดี 4. ได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจแล้วคือเห็นธรรม รู้ใจตนแล้วคือรู้ธรรมทั้งมวล ถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพาน 5. ใจนี่แหละ คือสมบัติอันล้ำค่า จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมองข้ามไป คนพลาดใจ คือไม่สนใจปฏิบัติต่อใจ ดวงวิเศษในร่างกายนี้ แม้จะเกิดสักร้อยชาติพันชาติ ก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเอง 6. หาคนดีมีศีลธรรมในใจ หายากยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ได้คนเป็นคนดีเพียงคนเดียว ย่อมมีคุณค่ามากกว่าเงินเป็นล้านล้าน เพราะเงินเป็นล้านล้าน ไม่สามารถทำความร่มเย็นให้แก่โลกได้อย่างถึงใจ เหมือนได้คนดีทำประโยชน์ 7. ทาน ศีล ภาวนา เป็นรากเหง้าของความเป็นมนุษย์ และเป็นรากเหง้าของพระพุทธศาสนา ที่มนุษย์ต้องคอยสั่งสมให้มาอยู่ในนิสัย 8. ทานเป็นเครื่องแสดงน้ำใจ เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ศีลเป็นเครื่องปัดเป่าความคิดของผู้มีกิเลส ภาวนา อบรมใจให้ฉลาดเที่ยงตรงต่อเหตุผลและความถูกต้อง 9. ผู้เป็นหัวหน้าหรือมีภารกิจมาก ควรหันมาฝึกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะการภาวนาช่วยแก้ความยุ่งยากลำบากใจทุกประเภท ที่เป็นภาระหนัก หากปล่อยใจโดยไม่มีธรรมเป็นเครื่องยับยั้ง คงไม่ได้รับความสุข แม้จะมีสมบัติมากมายก่ายกอง 10. วาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัย คนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้ว แต่คบคนพาล วาสนาก็อาจเป็นเหมือนคนพาลได้ บางคนวาสนายังอ่อน เมื่อคบบัณฑิต คือผู้มีปัญญาและประพฤติดี วาสนาก็เลื่อนขั้นเป็นบัณฑิต ฉะนั้นบุคคลควรพยายามคบบัณฑิต เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้น 11. อดีตควรปล่อยไว้ตามอดีต อนาคตควรปล่อยไว้ตามกาลเวลาของมัน ปัจจุบันเท่านั้นจะสำเร็จประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในฐานะที่ควรทำได้ไม่สุดวิสัย 12 เกิดมาแล้วก็แก่ เจ็บ ตาย แต่ก่อนจะตาย ทานยังไม่มีก็ให้มีเสีย ศีลยังไม่เคยรักษาก็รักษาเสีย ภาวนายังไม่เคยเจริญ ก็เจริญให้พอเสีย จะได้ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาด้วยความไม่ประมาท นั่นละจึงจะสมกับที่ได้เกิดมาเป็นคน 13 ผู้มีปัญญาไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามมา ไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ผู้มีปัญญาได้เห็นธรรมซึ่งเป็นปัจจุบัน ควรเจริญความเห็นนั้นไว้เนืองๆ ควรรีบทำเสีย ผู้มีปัญญาซึ่งมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ มีความเพียรแยกกิเลสให้หมดไป จะไม่เกียจคร้าน ขยันหมั่นเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน 14 จะเอาอะไรมาเพิ่มอีก ก็ถ้าหากตายไปในวันนี้ วันพรุ่งนี้ สิ่งต่างๆที่เคยมีและผ่านเข้ามา ตะเกียกตะกายดิ้นรนไขว่คว้า ทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแค่สิ่งที่ไม่มีตัวตน ไม่ใช่ของเรา 15 ไม่ควรยกโทษผู้อื่น หรือเพ่งโทษผู้อื่น ถึงแม้นผู้นั้นจะไม่ดีก็ตามที เพราะการเพ่งโทษผู้อื่นจะนำความวิบัติสู่ตนโดยไม่รู้ตัว ความเผลอสติมักพาให้ผู้คนนั้นยกโทษผู้อื่น และพยายามยกคุณตนเอง แทนที่จะยกคุณผู้อื่น ยกโทษตนเองพิจารณา 16 เราต้องการคนดี คนดีจำต้องฝึก ฝึกจนดี จะพ้นฝึกไปไม่ได้ งานอะไรก็ต้องฝึกทั้งนั้น ฝึกงาน ฝึกตน ฝึกสัตว์ ฝึกตน ฝึกใจ นอกจากตายแล้วจึงหมดการฝึก คำว่าดีจะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้วแน่นอน 17 คนมีทานย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน เป็นที่เคารพรักในหมู่ชน จะตกอยู่ที่ใดย่อมไม่อดอยาก ขาดแคลน จะมีสิ่งหรือผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจนทนทุกข์ ผู้มีทานประดับตน ย่อมไม่เป็นคนล้าสมัย บุคคลทุกชั้นไม่รังเกียจ 18 บุคคลใดปฏิบัติแล้ว บุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิด แก่ เจ็บ และตาย ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุขความยินดีน้อยหนึ่งในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นสิ่งซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น ท่ามกลาง หรือที่สุด ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรยึดถือ 19 อย่าลดละท้อถอยความเพียร ธรรมเป็นสมบัติกลาง และเป็นสมบัติของทุกคนที่ใคร่ต่อธรรม พระพุทธเจ้ามิได้ผูกขาดไว้แก่ผู้ใดโดยเฉพาะ ต่างมีสิทธิครอบครองเป็นเจ้าของได้ด้วยการปฏิบัติดีของตนด้วยกัน 20 ความเดือดร้อนวุ่นวายใจที่คิดแต่ตำหนิผู้อื่นจนอยู่ไม่เป็นสุขนั้น นักปราชญ์ถือเป็นความผิดและบาปกรรมไม่มีดีเลย จะเป็นโทษให้ท่านได้สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาทรมานอย่างไม่คาดฝัน 21 ใครเพียร ใครอาจหาญ ใครอดทน ในการต่อสู้กับกิเลสตัวฝืนธรรมอยู่ตลอดเวลา ผู้นั้นจะเจอร่มเงาแห่งความสงบเย็นใจในโลกนี้ ในบัดนี้ และในดวงใจนี้ ไม่เนิ่นนานเหมือนการท่องเที่ยว ที่เจือไปด้วยสุขและทุกข์อยู่ทุกภพทุกชาติไม่มีวันจบสิ้น 22 ฝึกตนดีแล้ว จึงฝึกผู้อื่น ชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า ถ้าบุคคลไม่ทรมานตนให้ดีก่อนแล้ว และทำการจำแนกธรรมสั่งสอนไซ ก็จักเป็นผู้มีโทษปรากฏว่า ปาปะโก สัทโทโหติ คือเป็นผู้มีชื่อเสียงชั่วฟุ้งไปในจตุรทิศ 23 ผู้มีสมบัติพอประมาณในทางที่ชอบ มีความสุขมากกว่าผู้ได้มาในทางมิชอบเสียอีก เพราะนั่นไม่ใช่สมบัติของตนอย่างแท้จริง ทั้งๆที่อยู่ในกรรมสิทธิ์ 24 อย่าไปสนใจคิดถึงการสถานที่ หรือบุคคลใดๆว่าเป็นภัยและเป็นคุณ ให้เสียเวลาและล่าช้าไปเปล่า โดยไม่เกิดประโยชน์อะไร ยิ่งกว่าการคิดเรื่องกิเลสกับธรรม ซึ่งมีอยู่ในใจ 25 การงานทุกชนิดที่ทำด้วยใจของผู้มีภาวนา จะสำเร็จลงด้วยความเรียบร้อย ทำด้วยความใคร่ครวญ เล็งถึงประโยชน์ที่จะได้รับ เป็นผู้มีหลักมีเหตุผล ถือหลักความถูกต้อง เป็นเข็มทิศเดินทางของกาย วาจาใจ ไม่ปิดซ่อนให้ความอยากอันไม่มีขอบเขตเข้ามาเกี่ยวข้อง 26 ความทุกข์ทรมาน ความอดทน ทนทาน ต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆ ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจ ถ้าได้รับการช่วยเหลือที่ถูกทาง ใจจะกลายเป็นของประเสริฐ ให้เจ้าของได้ชมอย่างน่าภูมิใจต่อเรื่องทั้งหลายทันที 27 ศาสนาทางมิจฉาทิฏฐิ ก็นับวันจะแสดงปาฏิหาริย์ คนที่โง่เขลา ก็จะถูกจูงไปอย่างโคและกระบือ ผู้ที่ฉลาดก็เหลือน้อย ฉะนั้นพวกเธอทั้งหลาย จงรีบเร่งปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ไม่ล่วงไปไหน มีอยู่ทรงอยู่ในปัจจุบันนจิต ที่เธอทั้งหลายตั้งอยู่หน้าสติ หน้าปัญญา อยู่ด้วยกัน กลมกลืนในขณะเดียวนั่นแล 28 ผู้เห็นคุณค่าของตัว จึงเห็นคุณค่าของผู้อื่น รู้สึกเช่นเดียวกัน ไม่เบียดเบียนทำลายกัน ผู้มีศีลสัตว์ เมื่อทำลายขันธ์ไปในสุคติในโลกสวรรค์ ไม่ตกต่ำเพราะอำนาจของศีลคุ้มครองรักษา และสนับสนุน จึงควรอย่างยิ่งที่จะพากันรักษาให้บริบูรณ์ ธรรมก็สั่งสอนแล้วจดจำให้ดี ปฏิบัติให้มั่นคง จะเป็นผู้ทรงคุณสมบัติทุกอย่างแน่นอน 29 กิเลสแท้ธรรมแท้อยู่ที่ใจ ส่วนเครื่องส่งเสริมและกดท่วงกิเลสและธรรมนั้น มีอยู่ทั่วไปทั้งภายในและภายนอก ฉะนั้นท่านจึงสอน ให้หลบหลีกปลีกตัวจากสิ่งยั่วยวนกวนใจ อันจะทำให้กิเลสที่มีอยู่ภายในกำเริบลำพอง มีรูปเสียงเป็นต้น และสอนให้เที่ยวอยู่ในที่วิเวกสงัด เพื่อกำจัดกิเลสชนิดต่างๆ ด้วยความเพียรได้ง่ายขึ้น อันเป็นการย่นวัฏฏะภายในใจให้สั้นเข้า 30 จิตที่ได้รับการอบรมที่ถูกต้องแล้ว ปัญญาย่อมเกิดขึ้น จะมองอะไรก็เป็นนิยานิกธรรมทั้งสิ้น ส่วนผู้ไม่ได้รับการอบรมที่ถูกต้อง ปัญญาแท้จริงก็ไม่เกิด แม้ผู้นั้นกำลังจับพระไตรปิฎกอ่านอยู่ก็ไม่เป็นผล ยิ่งทำให้เกิดความลังเลสงสัยตลอดไป ส่วนผู้มีปัญญา อบรมด้วยจิตที่ถูกต้อง แม้จะไม่ต้องจับพระไตรปิฎก แต่ก็น้อมเอาสิ่งต่างๆ มาเป็นธรรม เป็นยอดพระไตรปิฎกได้